Speed Game นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ให้เลือก เราจะพูดแบ่ง choice มา 2 ตัว แล้วก็ให้เลือกกันอย่างรวดเร็ว คิดแบบตอบตามใจนึกนะครับ
ครับผม
ว่าชอบอะไรกว่ากัน หรือว่า prefer แบบแนะนำมาไหนมากกว่ากันนะครับ อ่ะ มา วอร์มก่อน คู่แรกพร้อมนะครับ บารากอนหรือว่าโกโรซารัสครับ
บารากอน
โกโร
โกโลโซลัส
ไททานโนซอรัสหรือว่าวารานครับ
วาราน
วาราน
วารานหรือว่าโกโรซอรัสครับ
ไททาโน
วาราน
โกโล
พี่เบียร์เขาไปสองข้อแล้วพี่ยังอยู่ข้อสองอยู่เลย
<laughs> ไอ้ไป
เออ
ออก
กันเร็วอ่ะ
ออก้าหรือว่าบิโอเลนเต้ครับ
ตามไม่ทัน
วิโอลันเต้ครับ
ออก้า
ออก้า
สวย
Godzilla GMK หรือ Godzilla คิริวครับ
ก็อดซิลล่าคิริว
GMK
GMK ต้อง
พี่นนท์อะไรนะผมฟังไม่ทัน
สวย พี่ริว
อะไรนะ เอาผมเอาพี่เอาคิริว
อ๋อคิริวคิริว อ่ะ Burning Godzilla 1995หรือ Burning Godzilla 2019
2019ครับ
1995
19995
King Caesar หรือ Behemoth
เบเฮมอส
คิงซีซ่า
คิงซีซ่า
โคตร เรียกว่าคิงซีซ่า
เอ้ย ขอใหม่อันนี้ผมฟังไม่ทัน <laughs> ตอบ
คิงซีซ่า
King อ๋อโอเคครับ
อ่ะ
พี่กับพี่เบียร์ตอบคิงซีซ่า
โอเค
แก
มุโตะหรือว่าเมกากิลัส
เมกากิรัส
เมกมูโตะ
อุโตะ
<laughs> พี่นนท์ได้ดูแบบสไตล์แบบ
สวย
<laughs> ไม่เหมือนใครนะก็อดซิลล่าเออหรือก็อดซิลล่าไฟนอลวอร์ครับ
สไตล์เดียวอะ
ก็อดซิลล่าไฟนอลวอร์
ก็ซิล่าอะไรนะ
ไฟนอลวอร์
ก็ซิล่าอะไรกับอะไรนะ
เอิร์ธกับไฟนอลวอร์
เอิร์ธ
ไฟนอลวอร์ ไอ้โจ๊กโหเฮีย
อ้าวทำไมอ่ะ พี่ยังภัยพิบัติปลอมของผมภัยพิบัติจริง
ก็อดซิลล่าโชวะ
ต้องเอานักบู๊ดิวะ
เอ้ยไม่ใช่พูดผิดไกกันโชวะกับไกกันไฟนอลวอร์
ไทกันไฟนอลวอร์
ไกกันไฟนอลวอร์
ไก่กันไฟนอลวอร์
แม่งไปอีก beyond แล้วอะมีติดเรื่อยกูยอมเลยเอามึงเอาเลย
อ่ะ อันนี้ไม่รู้ซ้ำไปยังไม่แน่ใจแต่อยากถามลาดอน King of the Monster หรือลาดอน Final War ครับ
ลาดอนคิงออฟมอน
King of Monster
ลาดอนไฟนอลวอร์ ไฟนอลวอร์อย่าง
<laughs>
ไอ้หนุ่ม
เดียวเลย
ไอ้หนุ่มปารีส
อะไรนะรอยัลตี้
อ่ะครับ เฮโดล่าหรือไบโอเลนเต้ครับ
เอโดล่า
ไบโอแลนเต้
เฮดูล่า
เฮ้ยดีๆเออสวย <chuckles>
เดสตรอยาหรือว่าคิงกิโดล่าครับ
เหมือนจะว่าทดสอบพี่อะไรนะ
เดสโรยา
เดสตรอยาหรือว่าคิงกิโดล่าครับ
ยังต้องถามอีกเหรอวะ
เดสโรยา
กิโดล่า
เดสโทยา
กิโดล่า
เดโทโรยา
ครับ คิงกิโดล่าเฮเซ
ไม่สวยแล้วพี่
หรือว่าคิงกิโดล่า King of the Monster
King of Monster
กิโดล่า King of Monster
เฮเซ
กิโดล่าเฮเซหรือไคเซอร์กิโดล่า
ไคเซอร์
ไคเซอร์
กิโดล่าเฮเซ
กิโดล่า King of the Monster หรือกิโดล่าอนิเมะ
กิโดล่าอนิเมะ
กิโดล่า King of Monster
อนิเมะ
เอ้าเหรอ
มึงไม่ต้องเลือกตามกูมึงเลือกกันนั้นไปเลย เออกิโดล่าอนิเมะ
อนิเมะอนิเมะ
อ่ะ
เห็นนึกว่าพี่โจจะเลือกมอนเตอร์
มอส ครับ มอทราเฮเซหรือมอทราโชวะ
ไม่เลือกเลย
มอนท่า
ไม่เลือกไม่ได้ไม่อยู่ใน choice <laughs>
โอ้ไม่เลือกไม่ได้เหรอ
โชวะ
ต้องเลือก อยู่ในเกมต้องเลือก
โชวะโชวะ
โชวะโชวะกันนะอ่ะเลือกไปกัน
อ่ะ มอทรา King of the Monster หรือมอทรา Final War เอ้ยไม่ใช่ Final War พูดผิดมอทราโดยรวมเลย Millennium เพราะหน้าตาเหมือนกันหมด
อืม
อืม
มอท่า King of Monster
เอามิเลเนียม
มอท่าหลัก เอามิเลเนียมเหมือนกัน
ครับ
จริงก็แยกไม่ออกไง
ใช่
Godzilla 2014หรือ Godzilla 2019 King of Monster
2014
2019
2014
2014
ครับผม
สวย
อันนี้หมวดต่อไป ถ้าหากคุณเลือกได้ตัวละครมนุษย์เหล่านี้คุณอยากจะเป็นใครมากกว่ากัน
โอ้โห
ไดซุเกะเซริซาวะจากปี 1954 หรืออิชิโร่เซริซาวะจาก Monsterverse ครับ
ยากว่ะ
ผมเป็นไดสุเกะ
อิชิโร่เซซาวะ
อยากเป็นใครนะอยากเป็นใครนะอันนี้ไม่ได้ถามว่าชอบใครกว่ากันนะเออ
เออ ผมเป็นไดสุเกะ
ไดซูเกะ
อืม
ไดซุเกะ1954นะ
อิชิโร่
ช้ำรัก
ช้ำรักเออมันไม่มีอะไรต้องอยู่แล้วอะเพราะงั้นการเสียสละธรรมดา
พี่นนท์อะไรนะ
เยเคเยเคเริ่มอินเริ่มอิน
พี่นนท์
อินผมเลือกเพราะเหตุผลนี้เลย
Monsterverse อ๋อโอเค
อินด้วยอินด้วย ตายตายซะเถอะ
<chuckles>
พี่นนท์เลือก Monsterverse นะ
ตายแม่งเลย อยู่ไปก็ไร้ค่า
อ่ะ
<chuckles> มีประโยชน์ดีกว่า
<laughs> ตัวละครเหล่านี้คุณอยากจะเป็นใครมากกว่ากันเอมมารัสเซลจาก King of Monster หรือ ฮารุโอะซาซากิจาก Godzilla Anime
ฮารุโอะ
ฮะ
ฮา
<chuckles>
ฮารุโอ
รุโอะ
<laughs> ทำไมถึงอยากเป็นฮารุโอะ
ฮารุโออย่างน้อยก็
<laughs> ตายเหมือนกันทั้งคู่
ได้แฝด อ้าวได้แฝดนะได้
อ้าว
อ๋อ
ลูกด้วย
ได้แฝดด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
แล้วแม่งสุดท้ายไปตุ๊กตายาง
ครับ ยาชิโร่อากาเนะจาก คิริวหรือว่า ซึจิโมริคิริโกะจากเมกากิลัสสองคนนี้คือแบบ แค้นก็อดซิลล่าเหมือนกันเลยนะแล้วก็แบบอยากจะฆ่าก็อดซิลล่าอืม
ยาชิโร่อากาเนะครับ
เป็นอากาเนะอากาเนะ
ตรงเอาตัวคิริวอะ
อากาเนะเนอะโอเคครับ
อากิเนะ
ฟอร์ด
มันจะมีตัวหนึ่งมาคอยมาจีบอย่างเงี้ยน่ารำคาญมากก็เลยชอบ
อ่ะ <laughs> ภาคโตเกียว SOS นี่คือทิ้งเลย <laughs> ไปเลย
ผมไม่อินเลยเว้ย
เออ
คำถามนี้ผมไม่อิน
ฟอร์ดโบรดี้จาก Godzilla 2014หรือว่าเจมส์คอนราดจาก ของสกอลไอแลนด์ครับ
ฟอร์ดแน่นอน
ฟอร์ดเพราะเมียสวย
ผมอยาก <laughs> สุดยอดเลยเรารักกันสวยแพ็ค แก๊ก <chuckles>
พี่นนท์เลือกยังนะ
เจมส์คอนราด
ฟังไม่ทันเจมส์คอลลาร์ดอ๋อได้เจอคอง
นี่สายบู
นิกทาโทปูลอสจาก Godzilla 1998 <laughs> หรือว่ามาร์ครัสเซลจาก King of the Monster ครับ
นิกทา
โอ้โห
คาโท
โทบูโร
ต้องมาร์ค
ปูลอส
ผมมามาร์ค
มาร์คใช่ไหม
ขอไปเก็บไส้เดือนดีกว่ามันกว่า
ทำไมมีเหตุผลส่วนตัวป่ะพี่โจ๊ก
ฮะ
มีเหตุผลส่วนตัวป่ะ
ไม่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 
อ๋อแค่ไม่อยากไปเก็บไส้เดือน
มันดู
เออ
<laughs>
เออว่าแต่ไม่อยากมีลูกแบบนั้นเหมือนกันนะ
อืม
อืม
อ่ะ รันโดยางูจิยางู
ไอ้เริ่มดราม่าแล้วเริ่มดราม่า
รันโดรันโดจากชินก็อดซิลล่าหรือว่าแอนพัตเตอร์สันครับผมชินก็อดซิลล่าเหมือนกัน
รันโดครับ
เป็นแอนดีกว่าชอบแต่งตัวสวยๆไปวันๆชอบ
ขอแอน แอน ใช่
แล้วมาพูดญี่ปุ่นคำอังกฤษคำด้วยนะ
ใช่เก๋ดีอ่ะ
ไอ้ผู้หญิงแบบนี้มันต้องโดน
<laughs> โดนอะไร
กระทืบกระทืบกระทืบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากเป็นประธานาธิบดีด้วยนะอีห่า
มันใช่ <chuckles>
ไฟสูงอะ
ไปสูงไปสูง
อ่ะ คุณอยากจะเป็น อยู่กลุ่มไหนมากกว่ากันระหว่าง อยู่ทีมไหนมากกว่ากันระหว่าง Alien X ใน Invasion of Astro Monster หรือว่า Alien X ใน Final War
เอเลียนเอ็กในไฟนอลวอร์
ไฟนอลวอร์ดีกว่า ที่มันดูแบบมันไม่มีใครดึงสติใคร เฮ้ยแต่ก็มีนะไอตัวหัวโล้นอ่ะก็จะดึงสติอยู่ก็แบบยิงแม่งให้ตายไปเลย
แม่งเลือ เขาพยายามแล้วไง เออผมขอเป็น Astro Invasion of Astro Monster
ยานบึ้มหมดทุกคนนะตอนจบทั้งสอง
คลาสสิกคลาสสิก
เอ้ยไม่เป็นไรให้กูไปเบียวไอ้พวกนั้นกูทำไม่ได้ว่ะ
ทีม
เออ
คุณอยากจะอยู่ทีม G-Force ไหนระหว่างกันระหว่าง G-Force King of Monster หรือว่า G-Force ใน Heisei
G4 เฮเซ
เฮเซ
เว่ะ
ดูเป็นการเป็นงานมากกว่า
อืม
จะอยู่ทีม
King of Monster นี่แม่งดูแบบเด็ก
เออคุณอยากจะอยู่ทีมคิริว
ถ้าบอกว่าถ้าถามว่าอยู่โมนาดไหมผมจะอยู่โมนาดเออ
เอออยากจะอยู่ทีมคิริวหรือว่าคุณอยากจะอยู่ทีม
เออ
เดี๋ยวนะลืมชื่อ ไอ ทีมใน Final War อะไอทีมมนุษย์กลายพันธุ์อะ
อ๋อโอเคโอ้ไปอยู่ทีมคิริวแน่นอน
อ๋อ EDF ใช่ไหม
เออเออ EDF
EDF
เออ คิริว
EDF EDF วันวันหนึ่งก็จะเบ่งว่าใครเก่งสุดอะไรเงี้ยโคตรชอบ
<laughs> โคตรโชเน็นเลย
แม่งไงกับดราก้อนบอลอ่า <chuckles>
คุณอยากจะอยู่ทีมเอเลี่ยนไหนกันเอเลี่ยนคีรักไอพวกทีมเอเลี่ยนผู้หญิงใน Destroy All Monster หรือว่า ทีมเอเลี่ยนมนุษย์ลิงในเมกาก็อดซิลล่า
ผมไปเป็นมนุษย์ลิงดีกว่า
มนุษย์ลิงมนุษย์ลิง
เออแม่งเท่
แต่น่าเกลียดนะเอ้ยแต่ไอพวกผู้หญิงนั้นจริงๆมันเป็นแมงสาบใช่ไหม
ใช่
เป็นหนอน
เหมือนเป็นหนอนนะ
ใช่ป่าวะ
เป็นแมลงอ่ะ
เออเป็นหนอน
อืม
นี่น่าเกลียดมาก
<laughs> อ่ะข้อสุดท้ายครับผม อยากจะเป็นใครมากกว่ากัน ระหว่างแกเรตเอ็ดเวิร์ดหรือว่าไมเคิลโดเฮอร์ตี้ครับ
กาเลตเอ็ดเวิร์ด
ยาก
ผมเป็นไมเคิล
โดเฮอร์ตี้ครับ
เพราะ
เพราะเขาชอบกิโดล่า
ฮะ
<laughs>
เขาเบียวดีอ่ะ
แค่นี้เอง
เขาเป็นกาเลตเพราะว่า รสนิยมใกล้เคียงครับ
อ่า
คือนั้น
จริงๆรสนิยมผมแม่งใกล้กาเลตมากกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นแบบความชอบกิโดล่าและความที่เขาแบบเขาแม่งแฟนอ่ะเออผมอาจจะต้อง
นะครับผม
เออ
อ๋อต้องเป็นใช่ไหม เราต้องเป็นใช่ไหม
เป็นต้องเป็น
เป็นเขา
ต้อง
อ๋อถ้าเป็นกาเลตอืม
อืม ได้กำกับ Star Wars ด้วย <laughs> เออ
ได้ทำ Star Wars ด้วย แต่โดนไล่ออกไอ้
ผมเป็นกาเลตเป็นกาเลต
อ่า